ตู้โดยสารที่เก่าที่สุดนะครับ ไม้จะเป็นร่อง เขาว่ากันว่านี่เก่าที่สุดนะฮะ พื้นไม้ครับแล้วก็ ร่อง ก็ห้องน้ำ ดูครับ นี่กับตัวนี้ครับบชสสามสองเก้า ถ่ายที่กบินทร์บุรี ขบวนสองเจ็ดห้าครับจากกรุงเทพ นี่ครับตู้รถไฟที่ ตู้โดยสารนี่เก่ามากนะครับผมไม่แน่ใจว่ากี่สิบปีนะฮะ แต่คนบอกว่ารุ่นตู้ไม้ที่เป็น อ่าเป็นซิกซี่อย่างเงี้ยฮะเก่าที่สุดครับ เก่ากว่าตู้เก้าอี้ที่เป็นแผ่นๆครับผม ขบวน กรุงเทพอรัญ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ